จากประเด็นใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจครับหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้ประกาศใช้ชื่อกีฬามวย ว่ากุน ขแมร์นะครับซึ่งทางด้านหนุ่มอองตวนเนี่ยก็ได้เผยมุมมองของตนเองเกี่ยวกับประเด็นนี้บอกว่าการเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยนั้นเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันมานานแล้วส่วนตัวเข้าใจทุกๆฝ่ายนะว่าแต่ละประเทศก็มีมวยของตัวเองที่อยากจะโชว์ออกมาให้ต่างชาติเนี่ยได้เห็นกันครับ
คือคือจริงๆต้องบอกว่าประเด็นที่เปลี่ยนชื่อมวยไทยเนี่ยมันมันมีมานานแล้วมันไม่ใช่ประเด็นใหม่มันเป็นประเด็นที่มันมีมาตั้งนานแล้วเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตั้งนานว่ามันควรจะใช้คำว่ามวยไทยหรือเปล่าเพราะคำว่า มวยไทยมันมีคำว่าไทยมันมีมันมีคำว่าเหมือนคำประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นบางประเทศประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะรู้สึกไม่ยอมซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้คือมวยลาวก็จะมีมวยลาวมวยเขมรก็จะมีคือแต่ละที่ก็จะมีมวยของตัวเองซึ่งเราเข้าใจเราเข้าใจทุกๆฝ่ายว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผล ต่างคนต่างอยากจะ โชว์ออกมาว่าเฮ้ยของเรามันดีที่สุดแต่ว่าเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว อะไรที่รู้สึกว่านักกีฬาเราได้เราได้โชว์ออกไปถึงแม้ว่ามันจะชื่ออะไรสำหรับผมผมไม่ไม่ติดผมรู้สึกว่าคนไทยก็มาจากมวยไทยก็ให้เขาโชว์ไปแค่นั้นเองคุณมาจากมวยอะไรคุณก็โชว์ไปแค่นั้นเอง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ